สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ฝนจะพาไปทำผัดวุ้นเส้นสูตรง่ายสไตล์แม่ฝนค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยจ้า เริ่มแรกแม่ฝนก็เอาน้ำมันใส่ลงไปในกระทะก่อนเลย เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนิดๆ เดี๋ยวแม่ฝนจะใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า ผัดกระเทียมให้หอมเลยค่ะ ให้หอมเหลืองน่าทานเลยจ้า นี่ค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมเลย เมื่อหอมเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ฝนจะใส่หมูสับของเราลงไปเลยค่ะ เป็นหมูสับติดมันนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ สีสันสีแดงน่ากินมากเลยค่ะ เป็นหมูสดจ้า ผัดหมูคั่วหมูให้สุกเลยค่ะ ให้สุกให้หอมเลยนะ นี่ค่ะ ผัดกันให้สุกให้หอมเลยจ้า นี่ค่ะ หมูของเราสุกแล้วนะ นี่หน้าตาน่ากินมากเลยจ้า หมูสดๆเลยค่ะ น่ากินน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วแม่ฝนก็จะใส่ไข่ลงไปเลยจ้า แล้วแต่ความชอบใครนะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่จ้า แต่แม่ฝนก็จะชอบไข่นิดนึงจ้า แม่ฝนก็จะใส่ไข่ลงไป1ฟองเลยค่ะ คั่วผัดให้ไข่ของเราสุกเลยค่ะ คั่วให้ไข่แตกเลยจ้า นี่ค่ะ คั่วให้สุกให้แตกเลยจ้า นี่สีสันหน้าตาน่ากินน่าทานมากเลยจ้าเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ทั้งหมูทั้งไข่เลยจ้า นี่ มีมันหมูติดนิดนึงอร่อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วแม่ฝนก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยจ้า เป็นวุ้นเส้นสดจ้า จากนั้นก็เติมด้วยผักกะหล่ำที่เราหั่นไว้แล้วลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้วุ้นเส้นกับกะหล่ำสุกให้เท่ากันเลยค่ะ สุกให้เท่ากันให้ทั่วเลยจ้า คนให้ทั่วเลยจ้า ให้วุ้นเส้นให้ผักของเราสุกเลยนะ นี่ค่ะ หอมมากเลยจ้า ตอนนี้เดี๋ยวแม่ฝนก็จะปรุงรสเลยนะจ๊ะ นี่ โอ้โห สีสันหน้าตาน่าทานน่ากินมากเลยจ้านี่ ผักก็ยังสดๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราลองปรุงรสกันเลย แม่ฝนก็ใส่น้ำตาลทราย ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ นี่ค่ะ นี่ ใส่น้ำตาลทราย ใส่ผงนัว ใส่รสดี ใส่ซอสลงไปเลยจ้า คนให้ทั่วให้สุกให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ หน้าตาน่ากินมากเลยจ้า คนให้ทั่วให้สุกให้เข้ากันเลย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ น่ากินมาก น่าทานมากเลยจ้า อุ๊ย หอมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ หอมๆกันเลย นี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ พร้อมทานแล้วจ้า มา วันนี้เรามากินผัดวุ้นเส้นด้วยกันนะคะ หอมๆเลยจ้า